อีนางคุณนายเพื่อนทั้งหลายดูละครเรา แล้วก็แคปหน้าจอมา จึ๊กจึ๊กจึ๊ก เฮ้ย ดูหน้าตัวเองนี่กูหรือหมาบูลด็อกอะ
ไม่แล้ว
ทำไมกูย่นขนาดนั้น
ใช่ใช่ไหมพี่ตุ๊ก
น้องตุ๊กจะให้พูดกี่หน
เนี่ย ดูเด็กขึ้นไม่เจอกันนานแล้วหน้าแบบโอ้โหเปลี่ยนลุคไปเลยหน้าจริงๆเขาหน้าเขาจริงๆหน้าเขานุ่มๆอย่างนี้เลยเนาะโอ้
ค่ะ มีเพื่อนก็ถามแกไม่เจ็บจริงๆเหรอฉันจะได้ไปทำมาอยากจะบอกเอาวงจรปิดมาให้ฉันดูหน่อยทำไมฉันไม่เจ็บหน้าจนบัดนี้
เออ อยากจะหยิกดูจังเลยอะค่ะจริงใช่ไหมคะ
จริงค่ะ
โอ้ แหมต้องบอกวันนี้อยู่กับดาราหน้าใหม่นะคะเดี๋ยวได้พูดคุยกับเธอ เธอคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นดาราหน้าใหม่ที่เป็นฝีมือการปั้นจากมือคุณหมอในระดับตำนานนะคะแต่ก่อนเคยเรียกเธอว่าคุณแม่ยานีแต่บัดนี้
น้องตุ๊ก
น้องตุ๊กอ้าว
น้องตุ๊ก สวัสดีครับพี่ทัพ
โอ้โหน้องตุ๊กขาน้องตุ๊กยานีจงวิสุทธิ์จริงๆใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อยากจะหยิกดูจังเลยอะค่ะจริงใช่ไหมคะ
จริงค่ะ
โอ้แต่นี่พูดจากใจจริงว่าน้องตุ๊กอะดูเด็กขึ้นไม่เจอกันนานแล้วหน้าแบบโอ้โหเปลี่ยนลุคไปเลยขออนุญาตนะคะไม่ทราบเสริมพลาสติกพลาสติกอะไรป่ะฮะ โอ้ไม่มีหน้าจริงๆเขาหน้าเขาจริงๆหน้าเขานุ่มๆอย่างนี้เลยเนาะโอ้ใช่ใช่ไหมพี่ตุ๊กที่เขาบอกว่าพี่ตุ๊กเนี่ย
ค่ะ น้องตุ๊กจะให้พูดกี่หน
ใช่ น้องตุ๊กเนี่ยไปทำเป็นเด็กปั้นหน้าใหม่ของคุณหมอจากธีรพรคลินิก
ธีรพรคลินิก ใช่
แต่น้องตุ๊กกับเราเนี่ยคบกันมานานคือน้องตุ๊กเนี่ยนะคะชื่อแบบว่าทางการเขาเรียกว่าน้องยานีแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นชื่อต่างประเทศตอนที่เขามีสามีเขาชื่อน้องเมนนี่คือเรื่องเขาเยอะมากเขาเป็นคน
ค่ะ นี่ เขาให้คุยเรื่องนี้ไม่ต้องไปคุยประวัติ
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องมาน้องเมนี่
ต้องเท้าความคือน้องเมนนี่เนี่ยพี่ตุ๊กเนี่ยเป็นคนเขาเรียกว่า perfectionist
ไม่ค่อยดี
น้องตุ๊กตัดสินใจยังไงทำไมถึงได้กล้าเดินเข้าไปที่ธีรพรคลินิกแล้วก็เนี่ยไปเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่จนหน้าเด็กขึ้นมาอย่างเงี้ย
คือบอกตรงนะเป็นคนกลัวทุกสิ่ง ไม่ว่าจะฉีดอะไรแปลกปลอม พี่ท็อปเคยแนะน้องตุ๊กไหมคะตอนเรากลับจากอังกฤษด้วยกันนะคะนั่งกุมมือกันมาพี่คะ พี่ต้องไปโบท็อกนิดหนึ่งเราไม่เอาอะไรถอกๆอะไรพี่ไม่ชอบ
โอ้โหไม่จริง
โบท็อก
อ๋อ
พี่ต้องไปทำนะคะเหมือนเสื้อพี่ยับ พี่จำคำหนูได้พี่ก็รีดให้มันตึง
ไปคลี่หน้าออก
พี่ คลี่เอางี้ดีกว่า ตาเริ่มตก เป็นคนตาเริ่มตกก็เห็นแต่ละท่านที่เป็น เรียกว่าเป็นศิษยานุศิษย์ของคุณหมอ ก็ไปจกหางขึ้นอะไรขึ้นเราก็บอกพี่ปอพี่ปอก็สนิทกัน
ค่ะ
พี่ปอทุกอยากจกเงี้ยให้หางขึ้นนิดนึงเพราะช่างเริ่มด่า
เออ
ว่าตาตกอ่ะ จะธรณีกันแสงไปถึงไหนตาตกก็เลยบอกว่าพี่ปอก็ดูแล้ว ไม่ได้ จกอย่างคนอื่นไม่ได้เพราะตาตุ๊กไม่เหมือนคนอื่นตุ๊กตาลึกตุ๊กมีกระดูกตรงนี้ตุ๊กมีอะไรตรงนี้เพราะฉะนั้นจะต้อง ดึงมัน
อ๋อ
พอคำว่าดึงมัน พี่ก็เลยบอกว่า วิน้องก็เลยคิดในใจว่าน้องไม่ทำดีกว่าน้องเป็นโรคขี้กลัวเพราะฉะนั้นไม่เอา คุณหมอง้ออยู่กี่ปีทายสิคะ
ก็หนูว่าน่าจะ2 ปีก็หนีตาม
10 กว่าปีค่ะ
โอ้โหเรายากนะ
แล้วไม่ยอมทำก็บอกเอ๊ะหน้าฉันก็ยังก็เป็นหน้าฉันอยู่อะแรงบันดาลใจเนี่ยไม่ใช่คุณหมอไม่ใช่อะไรวันหนึ่งถ่ายละครกลับมาบ้าน อีนางคุณนายเพื่อนทั้งหลายดูละครเรา แล้วก็แคปหน้าจอมา แล้วก็ส่งรูปมาให้เราดูว่าอ่ะแกไม่ได้ดูอะสิแกถ่ายละครอยู่กลับมาจึ๊กจึ๊กจึ๊ก เฮ้ย ดูหน้าตัวเองแล้วเล่นกับ iPad ด้วยนะใหญ่ใช่ไหมแล้วขยาย เฮ้ย นี่กูหรือหมาบูลด็อกอะ
ไม่แล้ว
ทำไมกูย่นขนาดนั้นทำไมด้านข้างที่คุยกับลูกชายล้อหล่อน้องพุทธทำไมกลีบขึ้นอะไรขึ้นเฮ้ย
นี่ฟังแล้วเหมือนน้องตุ๊กด่าเราเลยอะ
ไม่ หนูเป็นหมาปัก
ดูสิดูสิ
หนูเป็นหมาปักหนูยังไม่ถึงบูลด็อก
พี่อะห่างกับน้อง8 ปีน้องจะพี่จะลงบูลด็อกแล้วนะ พี่จะลงประกวดแล้ว
<laughs> โอ้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะโทรหาพี่ปอดีกว่าหาคุณหมอดีกว่า ลองไปคุยดิว่างอะไปคุยพอคุยเสร็จไม่รู้อะไรบันดาลใจดลใจเข้าสิงได้ค่ะอีก2 วันทำเลยค่ะ
น้องเคยรู้ไหมว่าคุณหมอที่ดูแลน้องทำให้น้องเนี่ยเป็นคนสอนหมอเกาหลีนะน้องเคยรู้ไหมคะ
โอ้
คุณหมอเป็นคนสอนว่าทำแบบไหนเทคนิคนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วหมอไทยเรานี่นะฝีมือทัดเทียมและล้ำกว่าหมอเกาหลีด้วย
เก่งมาก เก่งมาก เดี๋ยวก็เดินโอ้ยสัมมนาที่นั่นที่นี่สิงคโปร์ฮ่องกงโอ้เขาไปหมด
ถูก
แล้วคนต้องถามนะ ตุกๆเป็นไงเจ็บป่ะเจ็บป่ะ
โอ้เจ็บไหม
เจ็บป่ะเจ็บป่ะบอก ไม่เห็นเจ็บอะไรเลยนี่
หน้าไม่เจ็บเลยเหรอพี่
ไม่ออกมาก็ยังดื่มกับหมอเลยนะ
ไม่เดี๋ยวนี้ขึ้นไปบนเขียงนั่นน่ะอย่างเงี้ยพอพูดว่าไม่เจ็บอะไรเลยเหมือนเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าอันนี้เป็นหนูพูดกับพี่นะคือหนูไม่เห็นรอยขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
ดูสิ
ค่ะขออนุญาตนะอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมีจะปอยหวานเพื่อจะปิดบังอะไรเนาะ
ไม่ปิดอันนี้ก็มี อันนี้ก็เนี่ย
ไม่ เขาทำให้หรือเปล่าหรือเขาโบท็อกดึงขึ้นมาให้เด็ก
คุณนี่ไงแล้วก็บอกอีเพื่อนก็ถามแกไม่เจ็บจริงๆเหรอฉันจะได้ไปทำมาอยากจะบอกเอาวงจรปิดมาให้ฉันดูหน่อยทำไมฉันไม่เจ็บหน้าจนบัดนี้
นี่คือศัลยกรรมซ่อนรอยค่ะ คืออยากไม่รู้นะกล้องจะซูมเข้ามาได้ไม่รู้แต่ตาหนูซูมเข้าไปแล้ว หนูก็ไม่เห็น เออมันคืออย่างนี้เขาอวดดิฉันนะฮะตั้งแต่อยู่ในห้องแต่งหน้า น้องเห็นรอยเราก็รอยอะไรของเขาอะคือใจอะหนูคิดว่าพี่อะแบบว่า ไปดึงไว้ที่หลังกกหูหรืออะไรอย่างนี้อะ
อ๋อไม่ เชยโบราณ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 เขามาอยู่ข้างหน้ากันหมดค่ะ
แต่ข้างหน้ามันไม่มีรอยอะขอโทษนะฮะหันฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้ไม่มีรอยฝั่งนี้ไม่มีรอย เนี่ยอ๋อ คือเหมือนกับคุณหมอไปซ่อนไว้อยู่ในไรผม
นิดนึงแล้วคุณหมอมาตัดด้วยตนเอง ปกติคุณหมอเขาจะยิงไง เขาต้องตัดด้วยตนเองตัดผม
อ๋อตัดผมด้วยเหรอพี่
ตัดนิดนึงไงคะเพื่อจะเดี๋ยวผมหนูขึ้นมันก็อยู่ตรงนี้ไง
เข้าไปอยู่ในไร อ๋อ ศัลยกรรมซ่อนรอยที่มองไม่เห็นแผลแล้ว face lock หน้ายกกึ๊บขึ้นไปอันนี้อยู่ตรงหน้าดิฉันแล้วนะคะดิฉันรู้ละได้มาเขาเรียกว่าอะไรนะตามรอยรู้ละเข้ามาไขข้อข้องใจต่างๆนานาอ๋อคุณพี่อันนี้แล้วตรงข้างบนนี้อะไรต้องมีการดึง
ไม่ทำ แค่นี้จริงๆเอางี้นะคะเวลาเพื่อนถามบอกว่าจากหางตาใช่ไหมตัวเขาขึ้นมาตรงขมับนี้ ไม่งั้นตาจะขึ้นได้ยังไงจริงๆพี่อยากแค่ทำตาตาจะขึ้นได้ไงแล้วเขาลงลากกรีดมาถึงติ่งหูเพราะฉะนั้นเหนียงหายไปด้วย
เดี๋ยวก่อน
เหนียงหายด้วยไงพอติ่งหูเขาตัดยกขึ้นมาเหนียงหาย
คือ เราโดนหมอวิสัญญีเราไม่รู้เรื่องหรอกเขาไปถึงติ่งหูที่ไหนครับ
บาบหยุดพอ
มาให้น้องดูก่อน
ติ่งหูจริงๆ
เฮ้ย
จริง
เฮ้ย
เวลาแผลเย็บอะที่น่ากลัวมากติ่งหู
โทษนะพี่ หนูนึกว่าแค่นี้เพราะมันอะไร
ไม่แค่นี้ติ่งหูค่ะไม่งั้นเหนียงหนูจะขึ้นได้ไง
อ๋อ ขออนุญาตได้ไหมคะ
อะไร
ขออนุญาตให้เอียงโปรไฟล์ด้านข้างหน้าให้คนเห็นนะว่ากรอบหน้าพี่ตุ๊กอ่ะโทษนะพี่อันนี้ไม่มีโบเลยใช่ไหม at all ไม่เจอเข็มเลยอันนี้คือคุณหมอยกกระชับ face lock ปุ๊บ
มันขึ้นกันหมดแต่มีคนติงนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมเห็นไอ้ริ้วรอยใต้ตาเยอะธรรมชาติเนี่ยคุณถ้าคุณถลกขึ้นเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ริ้วรอยที่เราเคยอยู่มันเดี๋ยวเราบำรุงครีมเดี๋ยวเราหมอเขาจะมีโอ้ยนวัตกรรมใหม่ๆมันก็จะดีขึ้น
คือจะไม่ยังไงก็จะไม่โบเนาะจริงๆอันนี้โรยโบเบาๆนะอู้ตายแล้วไม่เอาไม่เอาโอเคโอเคใจร่มๆใจร่มๆนิดนึงโอเคโอเคเห็นไหมหลังจากที่ทำมาแล้วนะคะ
ไม่ แต่โบหน้าผากมาหน่อยนึง
ผลตอบรับออกมาเนี่ยเราเห็นกระจกเราพอใจแต่คนรอบข้างล่ะแฟรงกี้หลานป้าไอหลานน้าว่าไงบ้าง
อย่าพูดถึงมัน มันเดินผ่านแม่ แม่ก็นั่งดื่มมันก็เดินทำเงี้ย แล้วก็เอาทำจมูก <laughs> คล้ายๆแม่เป็นหมู
ล้อแม่
ล้อแม่แต่มันชอบใช่ใช่แต่ตอนหลังมันบอกพี่แฟรงค์มีสวยยังคะ
ตอนทำมาใหม่ๆใช่ไหมฮะ
เห็นไหม
ลูกเขาจะจริงใจกับเรานะ
ถูก
เขาจะเอาใจกับเราจะต้องสังเกตนิ้ว
ตอนหลังจากนั้นพอสวยไหมมันก็ขอเงินไง <laughs> ให้เราอารมณ์ดีแต่จริง
ลูกในคนใกล้ชิดลูกพอใจลูกไม่รู้สึกว่ามีแม่ใหม่แต่ว่าเป็นแม่ที่สดชื่นขึ้น
ถูก
เพื่อนฝูงล่ะไอ้คนที่แคปรูปหน้าจอส่งมาให้เราล่ะคะ
คือดิฉันก็ ร้องเพลงนี้นะคะไม่รู้จะเจอลิขสิทธิ์หรือเปล่าดิฉันบอกดิฉันกลัวฉันร้องเพลงกลับมายืนที่เดิมอ่ะกลับมายืนที่เด
หยุดหยุดหยุดหิยุดหยุดหยุด
ม
ไม่โดน
<laughs> กลัว กลัวเหมือนกันนะแต่ถามว่าให้ดึงแบบขึงสะดึงอ่ะเคยปักเสื้อนักเรียนไหมต้องสะดึงอ่ะขึงเต็มเนี่ย ไม่เอา
ไม่เอาเดี๋ยวลูกตามาอยู่ที่ขมับ
<laughs> ไม่เอาไม่เอาแล้วกลัวว่าหลอนกลัวสวนกับน้องแล้วน้องจำพี่ไม่ได้
ไม่ทักนะ
ไม่ทักแล้วกลัวเข้าบ้านเนี่ยหมาเห่า
อยู่ๆ
เห่ามหัศจรรย์เพราะจำนายไม่ได้ไง ขอให้มีเขานายแต่ทุกคนพูดดีว่า ก็คือเป็นหน้าแกเหมือนเดิมแต่มันจะย้อนวัยไปสัก5 ปี10 ปี
จริง
ก็คือหน้าดิฉัน
อันนี้น้องก็บอก
แต่ย้อนวัยไป10 ปีโอเคไหมล่ะ
มีผู้ชายมาดิวไหม มาจีบคุณยานีนิว
นี่ ต้องมีบ้างอะถ้าออกจากบ้านนะ ปกติไม่ออกจากบ้านแล้วมันจะเห็นไหม
ก็ได้แต่สวยอยู่หน้ากระจกแล้วก็มีความสุข
โอ้ยมีความสุขกระจกเยอะเดินผ่าน หรือบางทีเดินผ่านป้าหน่วยพี่เลี้ยงลูกป้าหน่วยตุ๊กสวยป่ะ มีผลต่อเงินเดือน <laughs> สวย
คือเห็นตัวเองแล้วอยากจะขอเบอร์ตัวเองอ่ะอยากจะโทรไปดิววิเด็กคนนี้ใครอ่ะหน้าตาน่ารักชวนเข้าวงการซะหน่อยซิอะไรอย่างนี้
<laughs> บ้า บ้า น้องเอาเบอร์คุณหมอไหมพี่มีส่วนตัว พี่ปอเอามา
เห็นไหมคือต้องเห็นสภาพน้องนะพี่แล้วน้อง facelock นี่มันยังไงอะ
โอ้สวยเลย มีผัวใหม่อีก5 คนน่ะจริงๆพี่ให้5 คนเลยเลือกไม่ถูกด้วย
ไม่เอาน้องยังไงไม่แต่ถ้าเกิดน้องคิดจะ facelock นะน้องจะไปที่ธีรพรคลินิกน้องจับมือคือน้องนี่ก็มีคนติดต่อมาเยอะนะแต่น้องไม่กล้าถ้าน้องจะทำนะน้องจะไปธีรพรคลินิกกลับมาแล้วนะคะยานี
ถูกต้อง จริง
return พี่ตุ๊กเหมือนได้ย้อนวัยกลับไปเมื่อประมาณสัก20กว่าปีที่แล้ว กลับมาแล้วนะยานี return ที่ธีรพรคลินิก
ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะคะจะทำอะไรเนี่ยศึกษาก่อน แล้วเราเองต้องมั่นใจ นะคะแต่ไม่รู้นะคะใครจะคิดยังไงไม่รู้แต่ตุ๊กมั่นใจธีรพรคลินิกค่ะ
ตุ๊ก happy ที่
ธีรพรคลินิกค่ะ
ธีรพรคลินิก ดารณีจะได้ไป happy ไหมเนาะ
ไปสิ
ดีใจด้วยนะพี่
นี่ติดต่อพี่นะ
อะไรนะทำไมอะ
แพงกว่าติดต่อหมออีก <laughs> เพราะพี่ต้องมีค่าในหน้า
มี
ติดต่อพี่ทุกคนอยากติดต่อยานีนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้แพงกว่าติดต่อคลินิกอีกค่ะ
เนี่ยลักษณะร้อนตังเลยนะคะเนี่ย
<laughs>